กล้องหน้ากล้องหน้า
สวัสดีค่ะก็พบกันอีกเนี่ย
เสียงใครอ่ะ เออ
เนี่ยเวลาที่เราถ่ายคลิปหนึ่งสิ่งที่ต้องทำคือแอปเสียง
อยากให้เขาจำได้เหรอ
ไม่ใช่แอปเสียงเพื่อเป็นคนแบบพอเสียงเนี่ยมันเป็นภาษา
สื่อใช่ไหม
สื่อด้วยความน่ารักแอปเสียงเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาแอปหน้า
โอ้
สวัสดีค่ะก็เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ดีใจมากเลย
เหมือนได้เป็นไทรอยด์อ่ะ
เอาไงก็ได้ให้เราน่ารักที่สุด
กอสใช่ไหมผีเนี่ย
คนโกสคือผีคนที่จะมาเจอเราอ่ะในในในโซเชียลเนี่ย
อ๋อเน็ตเวทเนี่ย
จะบอกว่าเขาต้องชอบเราแวบแรกคือเสียงนี่นะ
ว้าวเอาใหม่แนะนำตัวใหม่นะ
เธอมาอยู่ข้างหลังฉันนิดหน่อย
จ้า
ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธออย่าเสียงดัง เอาแบบเอาตามฉัน
แค่ไหนล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เจอกันอีกแล้วนะคะ
เหมือนบรรยาเรามันเป็นยังไงไม่รู้นะตอนนี้ เหมือนเด็กๆอ่ะ
วันนี้นะคะจะพามาล่าท้าผีที่นี่กันค่ะ
ฮะ เออ
ที่สำคัญคือการล่าท้าผีในครั้งนี้นะคะ มันจะทำให้เรากลัวที่สุดการกลัวครั้งนี้จะสอนเรื่องของท่ากลัว
อ่า น่ากลัวด้วยนะ
มาที่ฉันนะ
อ่าอ่า